เนื้อหา Backroom เป็นเพียงเรื่องแต่งในโลกอินเทอร์เน็ต และคลิปนี้ก็ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel HambyBear นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยทุกคนจะรู้จัก Backroom ในด่านที่เป็นค่าบวกกันใช่ไหมเช่น ด่านที่ศูนย์หนึ่งเก้าหรือว่าที่เรียกกันว่า The Main Nine เนาะด่านพวกนี้ก็เป็นค่าบวก หรือว่าจะเป็นด่าน เก้าเก้าเก้า Island of the Void อะไรพวกนี้ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า Backroom เนี่ยมันยังมีด่านที่ลึกลับซับซ้อนกว่าด่านพวกนี้ซ่อนอยู่อีก วันนี้เราจะมาพูดถึงส่วนหนึ่งของด่านพวกนี้กันครับ นั่นก็คือ Negative Level หรือว่าด่านตระกูลติดลบนั่นเอง โดยผมจะขอแบ่งเป็นหลาย ๆ part นะ เพราะว่ามันจะมีด่านค่อนข้างเยอะ และผมก็อยากจะเก็บรายละเอียดแต่ละด่านให้ได้ครบ ๆ ด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดถึงด่านที่ลบศูนย์ถึงด่านที่ลบสองนะ มาเริ่มกันที่ด่านลบศูนย์กันเลยดีกว่า ด่านที่ลบศูนย์นะครับ จะยังไม่มีการระบุความยากในการเอาชีวิตรอด และระดับความปลอดภัยเนี่ยก็จะไม่ทราบครับจำนวน entity ก็ไม่ทราบเช่นกัน ไม่ทราบอะไรเลย มีทฤษฎีนะครับว่าด่านที่ลบศูนย์เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นด่านดั้งเดิมของด่านที่ศูนย์ครับ โดยลักษณะ layout ของด่านนี้ ก็จะเหมือนกับด่านที่ศูนย์ The Lobby เลยครับ เพียงแต่ว่าจากที่เป็นสีเหลืองเนี่ยก็จะเป็นสีชมพู แล้วก็สีขาวดำลายตารางหมากรุกแทนครับ ไปจนถึงลักษณะที่คล้ายคลื่นรบกวนไปเลยก็มีครับ ด่านนี้นะครับจะมีความลึกลับสูงมากๆ และข้อมูลก็น้อยมากๆเช่นกันครับ โดยข้อมูลที่ถูกบันทึกไว้ในหน้า Wikidot นะครับ จะถูกแทรกด้วยข้อความจากใครบางคน ผมขอเรียกข้อความที่แทรกพวกนี้ว่าพวกเขาก็แล้วกันนะครับ โดยข้อความจากพวกเขาเนี่ยพยายามที่จะบอกอะไรบางอย่างกับเรา พวกเขาพยายามบอกเราว่าด่านที่ลบศูนย์เนี่ยจริง ๆ แล้วคือด่านที่แท้จริงของ Backroom และพวกเขาก็มีพรสวรรค์บางอย่างครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ พวกเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยได้รวมเป็นหนึ่งเข้าด้วยกัน พวกเขาดูจะต้องการการเคารพบูชา แล้วก็อ้างว่าเป็นด่านที่เต็มไปด้วยชีวิตครับ จบแล้วข้อมูลด่านที่ลบศูนย์มีเท่านี้ มาพูดถึงการเข้าออกด่านนี้กันบ้างดีกว่าสำหรับการเข้ามายังด่านลบศูนย์นะครับ สามารถทำได้โดยการพยายามเข้าไปยังด่านที่ศูนย์จากด่านอื่นๆ มันก็อาจจะมีโอกาสที่ทำให้คุณมาจบที่ด่านที่ลบศูนย์แทนครับสำหรับทางออกนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าพวกเขาจะไม่ให้คุณออกไปครับ พวกเขาจะพยายามโน้มน้าวว่าเขาจะมอบพรสวรรค์ให้กับคุณ เกลี้ยกล่อมให้พวกคุณสละกายหยาบ และเข้าร่วมกับพวกเขาซะ ที่นี่คือบ้านใหม่ของคุณแล้วครับ และจากการเกลี้ยกล่อมตรงนี้ บวกกับประโยคก่อนหน้าที่พวกเขาบอกว่าพวกเขาได้รวมเป็นหนึ่งเข้าด้วยกันทำให้ผมคิดว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะเป็นจิตวิญญาณของคนที่หลงเข้ามา และเสียชีวิตลงในด่านนี้ที่รวมเข้าด้วยกันครับ ส่วนพรสวรรค์ก็คือความสามารถในการรวมจิตวิญญาณเข้าด้วยกัน อะไรประมาณนั้นละมั้งนะหมดแล้ว ด่านลบศูนย์ลึกลับมาก เป็นที่มาของ Survival Difficulty ที่ระบุไม่ได้นั่นเอง มาต่อกันที่ด่านที่ลบหนึ่งกันเลยดีกว่า ด่านที่ลบหนึ่งนะครับ หรือว่าเรียกว่า Grayscale Hall นะ ผมจะแปลเป็นไทยว่าเป็นโถงทางเดินขาวดำก็แล้วกันนะครับ ด่านที่ลบหนึ่งนะครับ จะมีความยากในการเอาชีวิตรอดอยู่ที่ระดับสองจากทั้งหมดหกระดับครับ แปลว่าไม่ปลอดภัย แต่ว่าจำนวน Entity ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับ ด่านที่ลบหนึ่งนะครับ จะมีลักษณะเป็นโถงทางเดิน สีขาวไร้ที่สิ้นสุด ซึ่งขนาบข้างด้วยประตูสีดำทั้งสองฝั่งครับ เมื่ออยู่ภายในด่านนี้นะครับ คุณจะไม่สามารถได้ยินเสียงจีจากหลอดไฟแบบด่านที่ศูนย์ละครับ แต่ว่าคุณจะได้ยินเสียงเปียโนจากไกลๆแทนครับ ซึ่งที่มาของเสียงเปียโนนี้ก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน และยิ่งคุณเดินตามโถงทางเดินลึกเข้าไปเท่าไหร่ ก็ไม่มีทีท่าว่าคุณจะเข้าใกล้ที่มาของเสียงได้เลยครับ แต่การที่คุณเดินลึกเข้าไปเนี่ย จะทำให้ภาพที่คุณเห็นเนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไป คล้ายกับคลื่นโทรทัศน์สมัยก่อน และในช่วงนี้นะครับ คุณจะได้ยิน เสียงโฆษณาเก่าๆ
Get the feel of wholesome refreshment with an ice-cold bottle of Coca-Cola, and you'll really feel better.
ใน ยุคคศหนึ่งพันเก้า ร้อยสามสิบ และอีกไม่นาน คุณจะเริ่มเห็นผู้คนใส่ชุดสูท แต่คุณจะไม่สามารถเห็น
When you look hot, feel hot, and are hot.
ใบหน้าของคนพวกนี้ได้ครับ และคุณ
Pause.
อาจจะได้ยินเสียง
Go to the refrigerator and get an ice-cold Coca-Cola.
คนคุยแทรกเข้ามา พร้อมกับเสียง อื่นๆด้วยครับ
You'll find it.
และภายในด่านนี้นะครับ เราสามารถที่จะพบเจอกับแหล่งน้ำอัลมอนด์บนพื้นได้ครับ ซึ่งถ้าคุณแหงนหน้าขึ้นไปมองบนเพดานเนี่ย คุณก็จะรู้ว่าแอ่งน้ำพวกนี้เกิดจากการที่น้ำอัลมอนด์มันหยดลงมาจากบนเพดานนั่นเอง และด้วยความที่สภาพแวดล้อมรอบตัวพยายามปั่นประสาทคุณหนักมากๆ คนที่มาไกลได้ขนาดนี้ในด่านนี้ก็จะเริ่มหันหลังกลับไปในช่วงนี้แหละครับ และหลังจากที่พวกเขาเดินทางกลับ อยู่ดีๆ พวกเขาก็จะพูดถึง Entity ลึกลับ ที่พวกเขาเรียกกันว่า Nutricia ขึ้นมา ซึ่งตอนนี้เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Entity นี้อยู่เลยครับ มาพูดถึงวิธีการเข้าออกภายในด่านนี้กันดีกว่า วิธีที่เราจะเข้ามายังในด่านลบหนึ่งได้นะครับ ให้คุณทำลายกำแพงที่ด่านที่ศูนย์หรือว่า noclip กำแพงที่มืดๆก็ได้ครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย การที่คุณ noclip ในด่านไหนก็ตามภายใน backroom นะครับ มันมักจะเป็นการออกจากด่านนั้นๆ แต่ว่าปลายทางจะไปจบที่ตรงไหน ก็ต้องลุ้นกันอีกทีครับ ส่วนทางออกนะครับ ประตูแต่ละบานภายในด่านลบหนึ่งเนี่ย จะพาคุณไปยังหนึ่งในสี่ด่านนี้ครับ ด่านที่ลบสอง Overflow ด่านที่ศูนย์ The Lobby ด่านลับ The Whiteout หรือด่านที่สอง Pipe Dreams แนะนำว่าให้คุณหาประตูที่จะพาคุณกลับไปยังด่านที่ศูนย์นะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกอยากผจญภัยแล้วก็มีทรัพยากรน้ำอัลมอนด์เพียงพอนะครับ ก็สามารถที่จะไปยังด่านที่สอง หรือว่าด่านลับ The Whiteout ก็ได้ครับ แต่เราไม่แนะนำอย่างยิ่งให้คุณไปยังด่านที่ลบสองครับ เพราะด่านนี้มันอันตรายมากๆ และนี่ก็คือทั้งหมดของด่านที่ลบหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงด่านที่ลบสองกันดีกว่า มันจะยาวพอสมควรเลยนะ ด่านที่ลบสองนะครับ จะมีความยากในการเอาชีวิตรอดอยู่ที่ระดับสี่จากทั้งหมดหกระดับ แปลว่าไม่ปลอดภัย และจำนวน Entity ค่อนข้างเยอะครับ ด่านนี้นะครับเป็นด่านที่อันตรายด่านหนึ่งเลย และเต็มไปด้วย Entity ที่ไม่มีการบันทึกข้อมูลไว้ด้วยครับ โดยลักษณะเด่นของด่านนี้คือมันสามารถที่จะล่อลวงคุณให้เข้ามาได้ เวลาที่คุณอยู่ใกล้กับทางเข้าของด่านนี้ ด่านที่ลบสองณตอนนี้ที่ทีม เม็ก สามารถจะสำรวจได้นะครับ ประกอบไปด้วย สี่ พื้นที่ย่อยที่จะแตกต่างกันอย่างมากครับ มาเริ่มกันที่พื้นที่แรกนะครับ The Pool สระน้ำ พื้นที่นี้นะครับจะมีลักษณะคล้ายกับชั้นใต้ดินที่มีน้ำท่วมขังครับ และในหลายๆห้องเนี่ยก็จะมีสภาพที่โคตรโทรมและพร้อมจะพังลงมาตลอด บางจุดก็ถล่มลงมาแล้วด้วย และภายในพื้นที่นี้นะครับจะมีท่อช่องระบายอากาศและหลอดไฟสีส้มอยู่ตามทางตลอด แล้วก็ยังมีสายไฟที่ห้อยไปมาด้วยครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องระวังการแตะโดนน้ำด้วย ไม่งั้นจะโดนช็อตได้ครับ น้ำที่ท่วมขังภายในด่านนี้นะครับ ก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลยครับ นอกจากน้ำอัลมอนด์นั่นเอง แต่โชคร้ายหน่อยนะครับ ที่น้ำอัลมอนด์พวกนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะดื่มได้ครับ เพราะมันสกปรกมาก มันเต็มไปด้วยเหล็ก ดิน และแบคทีเรียสุดอันตรายครับ และความประหลาดของชั้นนี้อีกอย่างก็คือคุณสามารถที่จะโดน teleport ไปยังจุดอื่นของพื้นที่นี้ในตอนไหนก็ได้ด้วยครับ และสิ่งที่ประหลาดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ในพื้นที่นี้จะมีทางให้คุณเลี้ยวขวาเท่านั้นครับ ไม่มีการเลี้ยวซ้าย ไม่มีการเลี้ยวแบบ ยูเทิร์น และทางก็จะแคบมากๆ ซึ่งไม่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่กลัวความแคบครับ ความลึกของน้ำในพื้นที่นี้นะครับ ก็จะต่างออกไปในแต่ละจุดครับ บางจุดก็ตื้น บางจุดก็ลึก แสงไฟจากหลอดไฟสีส้มนะครับ จะเป็นเพื่อนรักของคุณในพื้นที่นี้ เพราะมีการรายงานว่าหากคุณอยู่ในพื้นที่มืดๆนานๆเนี่ย คุณจะมีอาการหวาดกลัวและหวาดระแวงอย่างหนัก แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะปกติทุกอย่างก็ตามครับ และบางทีไฟพวกนี้ก็สามารถที่จะดับลงพร้อมๆกันด้วย ซึ่งถ้าคุณอยู่ในพื้นที่นี้ณตอนนั้นก็เตรียมตัวสติแตกได้เลยครับ และยังมีการรายงานด้วยนะครับว่าในบางครั้งเนี่ยน้ำที่ท่วมขังในพื้นที่นี้มันเหมือนว่าจะสามารถเคลื่อนไหวได้เอง และพยายามที่จะสื่อสารกับคุณด้วยครับ จึงมีข้อสันนิษฐานว่าน้ำพวกนี้เนี่ยมีสติปัญญาหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่มีการ confirm แน่นอนนะ Entity ในพื้นที่นี้นะครับจะมีชื่อเรียกว่า Screamers ครับ Screamers จะมีลักษณะคล้ายมนุษย์ตัวสูง ใบหน้าจะมีเพียงจมูกแล้วก็ปากที่ใหญ่ยาว ซึ่งเอาไว้ใช้กรีดตามชื่อนั่นเองครับ ซึ่งเสียงกรีดจาก Screamer นะครับจะมีแค่คนที่ถูกกรีดใส่เท่านั้นที่จะได้ยินครับ คนอื่นๆจะไม่ได้ยินเสียงด้วย และมีรายงานว่าเสียงกรีดของ Screamers เนี่ยจะทำให้คนที่ถูกกรีดใส่ย้อนกลับไปณจุดที่คนคนนั้นเคยอยู่เมื่อหลายนาทีที่ผ่านมา หรืออาจจะหลายชั่วโมงที่ผ่านมาก็ได้ครับ และวิธีไปยังพื้นที่ต่อไปครับ ให้สังเกตลักษณะของห้องที่มีระดับน้ำต่ำลงมา และเชื่อมกับห้องโถงสีน้ำเงินครับ ซึ่งถ้าคุณเข้าไปยังพื้นที่ต่อไปแล้ว คุณจะไม่สามารถกลับมายังพื้นที่ The Pool ได้แบบตรงๆอีกครับ ไว้ง่ายก็คือเลี้ยวกลับมาก็ไม่เจอ The Pool แล้ว มาพูดถึงพื้นที่ที่สอง The Hall of Dull Flames หรือว่าห้องโถงเพลิงมอดกันบ้างดีกว่า The Hall of Dull Flames นะครับจะเป็นแมนชั่นขนาดใหญ่สไตล์ยุควิกตอเรียนที่มีผนังคอนกรีตเปื้อนๆสีโทนฟ้า แล้วก็พรมสีขาวครับจะมีรูปภาพของผู้คนยุคคศหนึ่งพันหกร้อย ตามผนังด้วยนะและบนเพดานเนี่ยจะมีตะเกียงที่ส่องแสงสีน้ำเงินเข้มออกมาอยู่ตามทางโดยที่สีของห้องโถงนี้นะครับจะเป็นสีโทนน้ำเงินที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับมีการรายงานว่าคุณสามารถที่จะได้ยินเสียงแปลกๆมากมายใน The Hall of Dull Flames และเสียงที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือเสียงเปียโนที่ผิดเพี้ยนที่คุณจะได้ยินอยู่ไกลๆครับซึ่งเสียงเปียโนนี้จะเล่นเป็นเพลงต่างๆมากมายตั้งแต่เพลงโมซาร์ทไปจนถึงเพลง Tiptoe Through the Tulips แสงไฟภายในห้องโถงมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงได้ครับและในช่วงเวลาที่ไฟเป็นสีแดงเนี่ยคนที่เดินลึกเข้าไปในห้องโถงจะค่อยๆเลือนลางและหายไปจากโลกความเป็นจริงในที่สุดครับดังนั้นหากคุณอยู่ในแสงสีแดงให้คุณหยุดทุกการเคลื่อนไหวซะซึ่ง entity ต่างๆก็จะหยุดเคลื่อนไหวหากอยู่ภายใต้แสงสีแดงเช่นกันครับ พื้นที่ที่สาม The Abyss Aweji The Abyss นะครับจะมีลักษณะที่เป็นพื้นที่ว่างเปล่า แต่ก็ยังมีพื้นที่ให้คุณสามารถยืนและเดินไปมาได้นะ การเดินทางใน The Abyss นะครับคุณจะเห็นแค่สิ่งที่อยู่ด้านหน้าของคุณเท่านั้นโดยพื้นที่รอบๆจะมืดสนิทเลยครับแต่ถึงแม้ว่าในพื้นที่นี้จะไม่มีอะไรส่วนใหญ่นะเราอาจจะเห็นสิ่งก่อสร้างแปลกๆกระจัดกระจายตามจุดต่างๆที่ทำมาจากเครื่องใช้ในครัวเรือนและคุณจะได้ยินเสียงติ๊ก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 จากไกลๆด้วยครับ แต่ถึงแม้ว่าสภาพของด่านนี้จะดูน่ากลัวและชื่อในพื้นที่นี้อาจจะดูโหดไปสักหน่อย แต่น่าแปลกครับที่พื้นที่นี้กลับไม่มี entity ใดๆอยู่เลย และพื้นที่นี้ส่วนมากก็จะปลอดภัยไม่อันตรายครับ และอีกอย่างก็คือพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่จะหยุดการสำรวจลงเพราะว่าหลายๆคนจะเจอกับทางออกที่จะไปยังชั้นที่ลบสามได้นะจุดนี้ครับ จึงทำให้พื้นที่นอกเหนือจากตรงนี้เนี่ยจะยังไม่ถูกบันทึก นอกจากพื้นที่สุดท้ายที่ผมกำลังจะพูดถึงครับ พื้นที่ที่สี่ The Kafkaesque Maze เขาวงกตคาฟคาสเกอ่านงี้ปะวะไม่รู้พื้นที่นี้นะครับจะมีลักษณะเป็นเขาวงกตที่ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สีม่วงท้องฟ้าจะเป็นสีฟ้าและมีเมฆมากเหมือนปกติครับพื้นของเขาวงกตก็จะเป็นพื้นหญ้าสีม่วงด้วยเหมือนกันพื้นที่นี้ยังไม่ได้รับการสำรวจมากนักแต่ก็มีรายงานถึงความแปลกของพื้นที่นี้อยู่ครับเช่นรูปปั้นที่ทำจากใบไม้หรือก้อนหินที่วางเรียงกันคล้ายรูปนาฬิกาและบางจุดก็จะมีแท่นวางรูปปั้นแต่ว่าไม่มีรูปปั้นวางอยู่นะซึ่งแต่ละแท่นนะครับก็จะมีป้ายสีทองแดงติดอยู่และเขียนไว้ว่า The Chavik ซึ่งความหมายของป้ายนี้ก็ยังไม่มีใครทราบนะว่ามันคืออะไรและมีการรายงานระบุไว้ด้วยนะครับว่าอาจจะมีพื้นที่ที่ห้าอยู่ด้วยซึ่งลักษณะของพื้นที่นี้นะครับจะคล้ายๆกับล็อบบี้โรงแรมแต่ว่าก็เป็นไปได้ครับที่พื้นที่นี้จริงๆแล้วอาจจะเป็นด่านอื่นไปเลยก็ได้ครับสำหรับการตั้งถิ่นฐานหรือว่าชุมชนในด่านนี้นะครับ ด่านที่ลบสองเป็นด่านที่ตั้งฐานได้ยากมากครับ แต่กลุ่มแม็กก็พยายามที่จะหาทางตั้งฐานที่พื้นที่ที่สาม The Abyss อยู่นะ มาพูดถึงการเข้าออกด่านที่ลบสองกันบ้างดีกว่า มันจะมีหลายวิธีมากครับที่ทำให้คุณมาจบที่ด่านลบสองได้ ดังนี้ครับ หนึ่ง การ noclip จากด่านไหนก็ตาม สอง การเข้าประตูที่ด่านลบหนึ่ง สาม การ noclip ผ่านกำแพงสีเหลืองที่ด่านสิบสาม สี่ การเข้าประตูพังๆในด่านที่สิบเก้า ห้า การหาห้อง junction ที่ด่านสามสิบสี่ หรือ หก การหลับที่ชั้นสามสิบเจ็ดครับ และการออกจากด่านที่สองนะครับก็สามารถที่จะทำได้ดังนี้ครับ หนึ่ง บันไดบางจุดของด่านนี้อาจจะพาคุณไปยังด่าน Paradise ได้ครับ สอง ถ้าคุณเจอช่องตรงผนังของพื้นที่ The Pool หากคุณสามารถลอดผ่านช่องนั้นได้ คุณจะสามารถไปยังด่านที่ลบสามได้ครับ และ สาม การเดินทางในพื้นที่ The Abyss โดยไม่ระวังตัว คุณอาจจะไปโผล่ที่ด่านที่หกสิบสี่ได้เหมือนกันครับ และสำหรับใครที่อยากเข้า Discord หรือว่าอยากสมัครเป็นสมาชิกหมีนะครับ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างแล้วครับผม และสำหรับพื้นที่ที่ห้าของด่านนี้เนี่ยที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับล็อบบี้โรงแรมใช่ไหม จริงๆมันอาจจะเป็นไปได้ครับว่ามันคือด่านที่ห้า Terror Hotel นั่นเอง ใครที่อยากทราบเรื่องราวเกี่ยวกับด่านนี้ก็เข้าไปดูตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ